เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับเดี๋ยวไปดูของประเทศอินโดนีเซียก่อนเนาะว่าหลังจากที่เขาเห็นคลิปของดิวอ่ะที่ดิวที่ดิวเล่น sniper เนี่ยแล้วเล่นเป็นแบบเหมือนเป็น charger ด้วยเนี่ยเขาจะมีคอมเมนต์กันว่าอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับผมนี่คือวิดีโอที่ทางด้านของ Free Fire eSport อินโดนีเซียนะครับผมได้โพสต์ลงเนาะก็จะมีไฮไลท์ของของดิวอยู่ด้วยนะครับ จะเห็นดิวขึ้นบอร์ดแบบสี่อันเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคอมเมนต์ของชาวประเทศอินโดนีเซีย ถึงดิวว่าอย่างไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนี่ฮะโอ้โห ขึ้นบอร์ดคนเดียวอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ ตอนนี้เขารู้แผนหมดแล้วว่าดิวใช้ skill อะไรนะฮะ เฮ้ยมีพี่อยู่ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าคลิปมาจากไหนนะครับโอ้โห อันนี้เป็นเป็นช่วงที่อ่า ที่สร้างห้องเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วดิวมันโชว์ฟอร์มเนี่ยเล่นทั้งแบบ snipe ก็เล่นได้ระยะประชิดก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันทุกคนอันนี้น่าจะเป็น test clan หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปครับไปดูคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์แรกนะครับจากคุณชื่ออับบาฮาสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เขาพูดถึงดิวว่าอย่างไรเดี๋ยวพี่ใช้ทางด้านของ Google แปลภาษานะครับอาจจะแปลไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับอ่าก็ได้ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าวิธีการเล่นของดิวนี่มันบ้าจริงๆผมว่าอัจฉริยะอ้าวไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะอันนี้ถ้าแปลผิดก็ต้องโทษ Google นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตึงๆตึงๆนะฮะ ต่อมาคอมเมนต์ที่สองนะฮะจากคุณดิฟเมสุนะครับ คนนี้เขาบอกว่าอ่าการเล็งลีลาการเล่นของดิวเนี่ยมันบ้าจริงๆราวกับว่าดิวเนี่ยรู้ก้าวข้างหน้าของศัตรูไปหนึ่งก้าวอะไรประมาณนั้นนะครับผมต่อมานะครับคอมเมนต์ที่สามนะครับคุณกิสแมน มานาลูนะครับเขาบอกดิว no counter อ่ะเดี๋ยวไปแปลกันนะครับว่ามันแปลว่าอะไร น้ำค้างไม่มีเคาน์เตอร์อะ อ๋อน้ำค้างคำว่าดิวเนี่ยในอ่า ศัพท์ภาษาอินโดน่าจะแปลว่าน้ำค้างนะครับผม no ก็ไม่มีตรงตัวนะฮะเคาน์เตอร์อ๋อเขาบอกว่าดิวเป็นโต๊ะนะครับผมอะ ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับคอมเมนต์ที่สี่นะจากผู้หญิงรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงนะฮะดิน ดินดา ยูริยา ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมเขาบอกว่า แม้ว่าฉันจะสนับสนุน อาร์ อาร์ คิว ก็ตามนะครับแต่ในความคิดของฉันดิวมีทักษะที่น่าทึ่งที่สุดและเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกโอ้โห เขาชมขนาดนี้เหรอโอ้โห แปลว่าทางด้านของประเทศอินโดเนี่ยเห็นต้องเห็นอะไรในตัวดิวน่าจะต้องติดตามดิวในประมาณหนึ่งเนาะ อ๋อไอ้คำว่า ดูเนี่ยนี่เป็นรายการหรือเปล่าที่เราไปเคยไปแข่งหรือเปล่า เก่งที่สุดในรายการแต่ว่ามันแปลแปลคำว่าที่สุดในโลกหรือเปล่าพี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีรายการหนึ่งที่ชื่อรายการประมาณนี้เลยนะ ดูเนียอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ต่อไปนะคอมเมนต์ที่ห้านะคุณบังเพมุรานะครับผมเขาบอกว่าอ่าเป็นเรื่องจริงที่ถ้าคุณถือ snipe เนี่ย มันทำให้ศัตรูกลัวสายฟ้าอ้าว แปลว่าดิวเนี่ยไม่กลัวสายฟ้าในแบบ Free Fire นะครับโอ้โหไม่ใช่นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ ในอินโดนีเซียไม่เคยมีใครใช้ sniper ที่น่ากลัวเท่ากับดิว dog อ่าเขาบอกว่าดิวหมา ไม่มีใครใช้ sniper เท่ากับดิวหมา ได้เก่งกว่าดิวหมาแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่เขาได้ชมนะครับ ต่อไปคอมเมนต์ที่หกนะครับผม คุณสไปเดอร์แม็ก เอ็กซ์ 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 นะครับผมเขาบอกว่า ดิวคนนี้ก็เหมือนคนบ้า อ้าวโอ้โหคนนี้เนี่ย พูดได้ดีมากๆนะครับ ตั้งแต่คอมเมนต์ที่ผ่านๆมานะครับ พูดโดนใจโค้ชมากเลยนะฮะดิวก็เหมือนคนบ้านะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆ ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ดนะฮะจากคุณเล็กซ่าเกมมิ่งห้าสามเจ็ดหกฮะเขาบอกว่าดิวมันน่ากลัว อ๋อเขาชมนะครับผมก็ส่วนใหญ่คอมเมนต์ถึงดิวจากประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจะค่อนข้างชมดิวค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลายๆคนที่ เอฟ ซี ดิวนะเพราะว่าตั้งแต่ไปแข่งรายการ Snapdragon ซีซั่นสองเนี่ยมีคนถ่ายรูปดิวเยอะมากนะครับผมก็ถือว่าดิวไปโชว์ฟอร์มอ่าได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะผลงานอันดับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะอยู่ที่สี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากคนเวียดนามกันบ้างว่าว่าหลังจากเห็นฟอร์มการเล่นของดิวแล้วเนี่ยเขาจะพูดถึงดิวว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลย
นี่คือถุงนิ้วที่ผมใช้แข่งในรายการโปรลีกนะครับผมอ่าคู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับเอาจริงแล้วก่อนหน้านี้ผมสั่งคู่ของใครไม่รู้อะนะครับคู่ละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทซื้อไปได้ยังไงก็ไม่รู้โคตรแพงแต่ว่ามันใช้ดีไงก็เลยหาที่มันถูกลงอ่าประมาณนี้นะครับร้อยกว่าบาทนะครับที่ให้แฟนหามาแล้วเอามาขายนะครับก็คือพี่จะได้ไม่ต้องไปสั่งตัวสองร้อยกว่าบาทไงมันมันแพงแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับร้อยกว่าบาทนี่แหละคู่นี้ที่พี่ใช้ในโปรลีกนะครับผมและนี่คือคู่ละสองบาทอ่าคู่นี้ประมาณสองบาทสามบาทความแตกต่างมันเป็นยังไงทุกคนผมจะบอกไว้เลยความแตกต่างผ้ามันจะไม่เหมือนกันผ้ามันจะเหมือนกันตัวนี้จะทัดดีกว่าตรงที่ว่าเวลาเรากดปุ่มกระโดดใช่ปะเรากดสิบครั้งมันก็กระโดดสิบครั้งอันนี้จริงๆแต่ถ้าเป็นผ้าธรรมดา ผ้าแบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าการทัดเราจะมีปัญหา พี่เอาเอาถุงนิ้วอันเนี้ยไปลอง test ในช่วงที่เขาเปิดให้ test ในโทรศัพท์แข่งนะกดกระโดดสิบครั้งเนี่ยกระโดดให้พี่อยู่ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับมันถามว่ามันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นที่ผ้าก็ได้นะครับผ้ามันมีรูมันมีช่องว่างเยอะแต่ผ้าตัวเนี้ย เป็นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะไฟเบอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันทัดดีมากแพงหน่อยแต่ใช้ดีทุกคนแล้วก็ไม่รัดข้อมือแน่นด้วยอ่ะดูเห็นไหมนะครับอันนี้จะจะรัดแน่นหน่อยถ้าใครเคยใช้แบบนี้แนะนำเลยครับสั่งได้นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอันนี้ก็น่าจะจัดส่งฟรีมั้งเนี่ยทักได้เลยแฟนเพจก็ได้หรือว่าซื้อใน TikTok หรือ Shopee ก็ได้ครับใต้คลิปจัดเลยครับน้องชาย
อันนี้นะฮะนี่ก็เป็นเพจทางด้านของอ่า e-sport ของประเทศอ่าเวียดนามนะครับ จะขึ้นต้นด้วยตัว H นะฮะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับนี่ฮะก็จะเป็นฟอร์มการเล่นของดิวช่วงนี้ น่าจะเก็บสามเก็บสี่อ่าตอนรอบคัดเลือกโปรลีกนะครับผม ก็โชว์ฟอร์มไปค่อนข้างโดดเด่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคอมเมนต์จากคนประเทศเวียดนามเขาจะพูดถึงดิวว่าอย่างไรกันบ้างนะครับผมไปรับชมกันเลย คอมเมนต์แรกจากเวียดนามนะครับเขาพูดถึงดิวว่า รถถังยิงน้ำค้างไม่ได้เลวร้ายไปกว่าเรือบรรทุกน้ำมันมากนักอ่ะโอ้โหไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยอ่ะน่าจะประมาณนี้ถ้าพี่แปลคร่าวๆก็คือ อ่าเขาน่าจะพิมพ์คำว่าแท้งไอ้รถถังเนี่ย ตัว K อ่าไม่ใช่ตัวตัวอ่า ตัว R หายไป อี อาร์ หายไปเขาน่าจะบอกว่าดิวเนี่ยเล่นตำแหน่ง tanker เนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าตำแหน่ง tanker อ่าไม่ว่าจะเล่นตำแหน่ง snipe ก็ตามอะไรประมาณนั้นพี่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะส่วนใครเก่งภาษา เวียดนามก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะฮะแก้แก้ให้พี่ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ต่อมานะครับจากคุณ ไอ บี ที ที แอล นะครับผมอ่าเขาบอกว่า น้ำค้างพุ่งออกมาอย่างราบรื่นนะครับเขาก็คงจะบอกว่าถ้าดิวเวลาดิวกินอะไรออกมาเนี่ยชอบขี้ออกจากตูดตลอดเลยไม่ใช่นะครับผม น่าจะประมาณว่าดิวเนี่ยเล่นได้อย่างราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณ ที เอ เอช ยู เอ ที สี่สองสองหนึ่งนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าดิวดูเสมือนจริงมากกว่าผีหรืออะไรสักอย่างอ่าเขาบอกว่าดิวเนี่ยเหมือนผีตัวหนึ่งนะฮะที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักทีอ่าไม่ใช่นะครับผมก็อ่า เหมือนว่าไม่แน่ใจนะฮะอาจจะบอกว่าดิวเนี่ยอ่า เล่นเล่น เล่นเหมือนจริงอ่าอ่าไม่เป็นไรข้ามไปนะครับน้องๆ <laughs> ใครเก่งเรื่องภาษาเวียดนามก็พิมพ์แปลกันเข้ามาได้นะครับว่าเขาพูดถึงว่าอย่างไรอันนี้พี่ใช้ทางด้านของ Google แปลภาษานะครับคอมเมนต์ต่อไปนะทุกคนบอกเลยว่าคำนี้มันสุดจริงๆนะฮะเขาบอกว่าดิว hack นะครับผมอ่าอาจจะไม่ใช่ว่าดิว hack อะไรประมาณนั้นนะหมายถึงว่าเก่งเหมือนเล่น hack เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอ้โหคำนี้สุดจริงครับผมก็ยิงหัวสักขนาดนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ต่างชาติเขาจะบอกว่า hack นะครับผมอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคอมเมนต์คร่าวๆนะครับจริงๆมันมีเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับพี่จะทำมาให้ดูอีกนะครับผมถ้ายอดวิวคลิปนี้เยอะนะครับเดี๋ยวมีแน่นอน อี พี สองนะฮะเดี๋ยวไป survey กันว่ามีประเทศอื่นประเทศบราซิลหรือประเทศอื่นๆที่พูดถึงดิวเห็นการเล่นของดิวแล้วจะพูดถึงดิวว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหามาให้นะครับถ้ายอดวิวตรงนี้เยอะนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ